เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
คำถามท้ายกิจกรรมที่ 4.1 ข้อที่ 2 จากกิจกรรมสรุปได้ว่าอย่างไรครับผม ซึ่งกิจกรรมก็คือเป็นการระบุตำแหน่งของวัตถุในห้องเรียนให้ได้อย่างแม่นยำครับ ซึ่งถ้าเกิดน้องๆเนี่ยได้ทำการทดลองแล้วลองดูนะครับผมว่ากลุ่มไหนเนี่ยที่ระบุวัตถุได้แม่นยำมากที่สุด พอเพื่อนไปก็รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหน อยู่ที่จุดไหนแล้วเขียนได้เลยก็คือ การระบุตำแหน่งนั้น การระบุตำแหน่ง ต้องมี วัตถุอ้างอิง และบอก ระยะ จากวัตถุนั้น โดย บอก ทั้ง ทิศทาง และ ขนาดครับผม เช่นสมมุติว่าเป็นปากกาแท่งนี้ก็คือเราก็ต้องบอกว่าปากกาแท่งนี้นั้นห่างจากขอบมากี่เซนติเมตรครับผม อย่างเช่นในตอนนี้คือ 15 เซนติเมตรแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าห่างมามีทิศทางไงก็คือมีทิศทางมาจากทางขวาของขอบซ้ายของกระดาษนั่นเองครับผม ก็คือข้อนี้ก็ต้องสรุปว่าการระบุตำแหน่งต้องมีวัตถุอ้างอิงและบอกระยะทางจากวัตถุนั้นโดยบอกทั้งทิศทางและขนาดครับผม ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอแวะไปดูคลิปความรู้ก่อนนะคะ อ๋อลืมเอาไปค่ะ